สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาลประยุทธ์เข่าทรุดแน่ คู่เอกสำคัญ เสรีพิศุทธ์จองกฐินซักฟอกประยุทธ์ ลั่น รอบนี้มีเช็คบิลแน่ ด้านบิ๊กป้อมต้องดูก่อนรับ สงสารกลัวจะเป็นลม เสรีพิศุทธ์ลั่นร่วมซักฟอกแน่ เผยคนอยากดูมวยคู่เอกเสรีประยุทธ์ใครจะถูกน็อกหรือนับก้าว เตรียมเช็คบิลบมป่อนส่วนบิ๊กป้อมต้องดูก่อน สงสารกลัวเป็นลม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่รัฐสภา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ได้กล่าวถึงการร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ว่าตนไม่อยากอภิปราย เพราะออกทีวีทุกวันตนเบื่อ แต่ครั้งนี้นายวันมูฮัมหมัดนอมทา อดีตหัวหน้าพรรคประชาชาติบอกว่าในพื้นที่เขาอยากเห็นมวยคู่เอกระหว่างเสรีกับประยุทธ์หน่อย ตนเลยร่วมอภิปรายด้วย อยากจะดูว่าน็อกหรือนับก้าวแล้วลุกขึ้นมา เมื่อถามว่าจะอภิปรายเรื่องบ่อนใช่หรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่า yes เรื่องบ่อนตนชำนาญ จับมาหมด ตั้งแต่ยังไม่เป็นผบ.ตร.ก็จับมาหมดแล้ว แล้วที่นายกบอกว่าร้อยนายกก็จับไม่ได้ มันอะไรกัน ไม่จับหรือรับอะไรเขามา อ้าปากดูสิ ดังนั้นขอให้ใจเย็นๆ ไปฟังในวันอภิปราย เมื่อถามว่าครั้งนี้จะมีหมัดเด็ดจนทำให้เกิดมวยคู่เอกจริงๆหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่า ถ้าตนอภิปรายหากไม่หน้าด้านก็ต้องออก ถ้าคนเรามีความรับผิดชอบ ไม่ต้องให้อภิปรายด้วยซ้ำไป ถ้าอภิปรายแล้วอย่าหน้าด้านก็แล้วกัน เมื่อถามย้ำว่านอกจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ยังมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าต้องพิจารณากันว่าเกี่ยวข้องหรือไม่ สงสารพี่ป้อมเหมือนกัน เดี๋ยวแกเป็นลมเสียก่อน แค่นี้ก็เดินไม่ไหวอยู่แล้ว พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว เมื่อถามว่าการอภิปรายในครั้งนี้จะลดความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อรัฐบาลได้หรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่า ชัดเจนแค่นี้ก็หมดศรัทธาแล้ว มีคนมาถามว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่ เต็มสิบ ตนให้แค่สามเท่านั้น แค่นี้ก็ไม่ผ่านแล้ว ครั้งแรกก็ปล้นเขามาแล้วโกงเขามาโดยการเขียนรัฐธรรมนูญ พอมาบริหารประเทศชาติก็หลอกเขาว่าขอเวลาอีกไม่นานจะคืนความสุขให้ ทุกวันนี้ประชาชนยังร้องระงมกันอยู่เลย จะจ่ายเงินทั้งทีก็ผ่านเจ้าสัว แทนที่จะให้เงินเลย ตอนโควิดรอบแรกผมนำเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงไปแจกประชาชนไม่ต้องไปผ่านอะไรให้ยุ่งยาก เพราะเขาต้องการใช้เงิน ไปใช้ตามที่ต้องการ ไม่ใช่ให้ไปซื้อมาม่าซื้อสินค้าของเจ้าสัวจะให้กินมาม่าทุกวันก็เบื่อ อย่าว่าแต่ประชาชนเลย ผมก็เดือดร้อน แต่ไม่เดือดร้อนเท่ากับประชาชน เพราะกิจการรีสอร์ทก็ปิดหมด ไม่มีรายได้ มีแต่รายจ่าย ส่วนพนักงานผมไม่ได้เอาเปรียบ จ่ายเงินเดือนเต็มเหมือนเดิม ผมขาดทุนตลอด รัฐยังไม่จ่ายให้เลย ที่ผมไม่เดือดร้อนเท่าประชาชนเพราะมีเงินเดือนและเบี้ยประชุมสส แถมมีบำนาญตำรวจ แต่ชาวบ้านเขาไม่มีแล้วจะเอาอะไรกินพวกที่มีเงินเดือนแล้วไม่รู้สึกหรอก ก็มักง่าย สั่งสั่งแล้วไม่รับผิดชอบ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ฝ่ายค้านจะแพ้หรือชนะไม่สำคัญ สำคัญตรงนี้จะได้ประจานระบอบเผด็จการ การที่มีระบอบเผด็จการทหารปกครองไม่เคยทำให้ชาติเจริญก้าวหน้า มีแต่ถอยหลัง ถดถอยไม่หยุดประชาชนไร้สิทธิ์ไร้เสียงโต้แย้ง ถึงโต้แย้งได้ เผด็จการทหารไม่เคยให้ประชาชนอยู่เหนือหัวอยู่แล้ว ยิ่งโง่ยิ่งดี เผด็จการทหารจะได้ควบคุมประชาชนได้ง่ายๆ ใครเห็นต่างต้องโดนจับ โดนขัดขวางเหมือนเด็กๆกำลังประจานเผด็จการทหารและผู้กุมอำนาจสูงสุดอยู่ในตอนนี้ เด็กๆมันรู้ดี เอาให้อ่วมเลยค่ะคุณเสรี เอาลงจากนายกทีเถอะประเทศจะได้เจริญเจริญ เป็นเรื่องปกติของการเมืองอยากให้ประชาชนสนใจดูฟังบ้าง แต่ทุกครั้งที่ผ่านมาประชาชนสนใจเรื่องอภิปรายน้อยมากๆค่ะ รอบที่แล้วนายกถึงกับหัวร้อนเลยทีเดียว คู่นี้ต้องติดตามครับ จัดหนักเลยครับ เอาพวกมันไปให้พ้นประเทศเลยนะครับ รอบนี้ขอเอาให้มันลงจากตำแหน่งให้ได้เลยนะครับท่านเสรี ผมเอาใจช่วยครับ เป็นกำลังใจให้ท่านเสรีพิศุทธ์นะคะ สู้ๆค่ะ เอาแม่งออกไปเลยจะอดตายกันหมดแล้วครับท่าน จัดหนักๆครับผม แต่จัดยังไงมันก็ไปน้ำขุ่นๆอยู่ดีนะครับ งานนี้ดิ้นไม่หลุดแน่ หลักฐานชัด เสรีพิศุทธ์เผย สามถึงสี่ วัน ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งต่อคำร้องศิระพ้นสสแน่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่รัฐสภา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.ป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือปปช.สภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงความคืบหน้าของการยื่นถอดนายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐว่า ได้ยื่นให้นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมรายชื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งขอขอบคุณที่นายชวนดำเนินการเรื่องโดยเร็ว เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะใช้เวลาพิจารณา สามถึงสี่ วัน จะรอดูว่าศาลจะสั่งให้นายศิระ หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เพราะหลักฐานชัดเจน เทียบได้จากกรณีของนายเทพไทยเสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งถูกศาลพิพากษาจำคุก แต่นายเทพไทยอุทธรณ์ ซึ่งคดียังไม่ถึงที่สุด ศาลก็ยังให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่เรื่องของนายศิระผ่านมา ยี่สิบสาม ปีแล้ว และนายศิระก็ไม่เคยปฏิเสธว่าไม่เคยติดคุก อ้างเพียงว่าได้รับการล้างมลทินแล้ว ซึ่งไม่เกี่ยวข้อง ดังนั้นคงต้องรอให้ศาลวินิจฉัย เมื่อถามว่าเรื่องนี้มีการไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทย กรณีที่พรรคมีมติลงชื่อถอดถอนนายศิระให้กับพรรคเสรีรวมไทย พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าไปฟ้องพรรคเพื่อไทยทำไม ทำไมไม่มาฟ้องตน เพราะเป็นเจ้าของเรื่อง พรรคไหนก็มีมติทั้งนั้น เป็นเรื่องปกติไม่เห็นมีอะไรเลย และเชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่บานปลาย เป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว เพราะคนที่ไม่รู้จักตัวเองมักจะทำอย่างนี้ ผมดูคลิปเห็นนายศิระเชิญผู้การกองปราบ และผู้การกองปราบไม่มาก็บอกว่าจะไปบุกกองปราบ อะไรของเขา ถ้าเป็นผมจะบอกว่าถ้าจะไป กูไม่ต้อนรับมึง ถ้าเข้ามาแทรกแซงการทำงาน เดี๋ยวจะแจ้งประธานปปช.รัฐสภาให้สอบสวนเลย อย่าไปกลางกับเจ้าหน้าที่เขา ดูได้เลยว่าผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับการทำงานของราชการ แม้กระทั่งเมื่อวาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม มีหนังสือจากเจ้าหน้าที่สภามาถึงผมว่า มีสสพรรคประชาธิปัตย์คนหนึ่งไปกลางแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่สภาในห้องประธานสภา ผมยังไม่สอบเลย แต่จะเรียนให้ประธานสภาไปแก้ไข ปล่อยให้สสไปแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้อย่างไร ให้ไปสอบกันเอง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น อยากได้คนอย่างพี่เสรีมาเป็นนายกจังชอบท่านมากๆค่ะ ไม่ชอบหน้ามันตั้งแต่มันไปกลางที่ภูเก็ตแล้ว รู้ไหมผมเป็นใคร พวกคุณต้องมาต้อนรับผมวลีเด็ดของศิระ สมควรให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และให้ขาดคุณสมบัติการเป็นสสอย่างยิ่ง คุณสมบัติเคยติดคุก คดีฉ้อโกง คุณสมบัติส่วนตัว มีปัญหาเอง แต่กลับมาโทษคนอื่น ถ้าจะให้ดี ขออีกคนด้วยเหอะ รัฐสภาจะได้มีเกียรติมากขึ้นอีกหน่อยนึง จัดหนักไปเลยครับท่านเสรี ฝากนางเอกอีกคนด้วย พวกมือไม่พายชอบเอาปากราน้ำ ปาจัดให้เหมือนแบบคราวที่แล้วเลยนะครับ ให้ครานเข้ามากราบเท้าแบบสวยๆเลย เด้งมันให้หมด ไอ้พวกอวดอำนาจไม่มีประโยชน์อะไรเลย กินภาษีประชาชนไปแต่ละเดือน ผลงานก็ไม่มี ไร้สมรรถภาพในการทำงาน มันหาประโยชน์ใส่ตัวเองแท้ๆ จริงไม่เห็นมันจะมีประโยชน์กับประชาชนตรงไหนเลยนะ คนคนนี้ เอามันออกไปเลยครับท่าน คนอย่างมันน่ะ ออกไม่พอหรอก ต้องตรวจสอบด้วยนะครับ ว่ามันทุจริตหรือเปล่า สมัยหน้าขอให้ได้เป็นมหาดไทยควบกลาโหมเลยท่าน คนเก่งคนจริงต้องแบบนี้ไม่พูดเยอะเจ็บคอ จัดเลยครับท่าน เอาปรินาพ่วงด้วยนะครับ สาธุออกไปเถอะ เอานางเอออกไปด้วยนะ เบื่อมันหลายครั้งละ สร้างแต่เรื่องไม่ทำเพื่อประชาชนเลยปากจัดสุดๆ ของขวัญปีใหม่จากวีรบุรุษนาแก ถ้าท่านเสรีได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะ มีพวกดังๆเทาๆหนีออกประเทศเยอะเลย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านได้เข้ามารับชม สวัสดี